มาตอนนี้ของมาส่งถึงแล้วมาจากอยุธยานะครับก็บางปะอิน คุณสุภาพ ลื่นจินดา โอเคเดี๋ยวมาเปิดดู อันนี้ก็กล่องสแกนส่งมาจากหนองจอก กล่องสแกนจ่าย
รุ่นไหน
รุ่นไหนสีกล่องขาวปะ ก็ อี พี นี้เดี๋ยวจะมาดูนะครับถ่ายการทำงานของ
บางกระโดน
ของ
เออเนี่ย
อยุธยานะครับ ไหนดูดิกล่องรุ่นมาเออแบงบางดิ จะมาถ่ายคลิปการทำงานของ อ่าซ่อมตัวรับแบงค์นะครับส่งมาจากอยุธยามีตัวรับแบงค์และตัว รับเหรียญเดี๋ยวมาเปิดดูกัน อ่ะคุณนี้มาเปิดสิ ก็ เป็นวันที่ไม่ได้ไปทำงานข้างนอกนะครับ ทำอยู่ในบ้าน รอของที่ส่งมา ก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งมาจากไหนร้อยเอ็ดวะ ส่งจากร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพนะครับส่งไปรษณีย์คงไม่โยนของนะครับถ้าเป็น ส่งแฟลชนี่ ชอบโยนของนะครับแล้วก็ ของจะเสียหาย ปัดข้างเลย แมงวี มาเปิดมา ดูที่สภาพสินค้าที่ส่งมาซ่อม
ไอ้จันเลย
อยุธยาบังอะไรไม่ชื่อบังอะไรไม่รู้อยู่อยุธยา
มันมันไม่กล่องสุดนะ
มีไอ้ตัวรับแบงค์
โอ้โหยับเลย
เนี่ยสภาพแบบนี้นะครับมาดู อันนี้อ๋ออันนั้น ที พี เจ็ดเจ็ด ที พี เจ็ดเจ็ด ฉลากเลยมาดู ก็เป็นตัว ที พีเจ็ดเจ็ด
อุ้ย
สีขาว สติ๊กเกอร์ขาวไม่แน่ใจนะครับเพราะ
อีน่าล่ะเขาห่ออย่างงี้
ที พี เจ็ดเจ็ด อ่ะมันจะ
อุ้ยดูไอ้นี่ดิแตกหมดเลย
โอ้ยแตกขนาดนี้นะครับ
ไปดูดิ
เดี๋ยวมาดูว่าซ่อมได้ไหม อ่ะเปิดดูดิ กล่อง มันประกบเข้าก็น่าจะได้ ประกบเข้า เดี๋ยว ให้คุณนี้ถ่ายดีกว่ามาเดี๋ยวประกบหนึ่ง อืมยังดี ไม่รู้ว่าเสียอะไรลูกค้าแจ้งมาว่าเสียนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของก๊อปนะครับนี่ ดูนะครับของก๊อป พลาสติกในจะสีม่วงสีเขียวน้ำเงินแบบนี้ ถ้าของแท้นะจะเป็นสีใสนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้ไม่ได้ ทำไมสายตู้รุ่นไหนเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้
เติมเงินปะ
สายแจ็คทำไมเป็นอย่างนี้ แผงรุ่นเก่าแน่เลย มา ตัวรับแบงค์จะเป็น ที พี เจ็ดสิบเจ็ด สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ขาว หรือสติ๊กเกอร์เงิน สองตัวไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ว่าเพราะสภาพก็ค่อนข้างจะเยิน สภาพค่อนข้างจะ ชำรุดน่าดูเลย โอ้โหมีไข่จิ้งจกด้วยมาดู มาดู ไข่จิ้งจกร่วงมา อืม ตอนนี้ไม่รู้มีว่าแปดเดือน แมงบี สภาพค่อนข้าง ชำรุด โอเคมา เดี๋ยวเรามาซ่อมกันนะครับ ซ่อมได้หรือเปล่าอัปเกรดได้หรือเปล่า
ขายจิ้งจกเต็มเลยเนี่ย
ดูไข่จิ้งจก เพียบ ตอนนี้ก็ นี่นะครับจากอยุธยา เดี๋ยวจะลองดิฟสวิตช์ไปที่สี่ ต้องบอกเลยนะครับเนี่ยบอร์ดแต่ละรุ่นการดิฟสวิตช์จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมา test กับเจ้าบอร์ดสีนะครับหรือบอร์ดซิงเกอร์ ก็เป็นบอร์ดของตู้น้ำมันซิงเกอร์รุ่นรุ่นก่อนนะครับ ก่อนจะมาเป็นดิจิตอลก็ มา เดี๋ยวจะมาลอง test กันตอนนี้เสียบสายเสียบอะไรเรียบร้อยแล้ว อ่ะเปิดไฟ อ่ะสัญญาณไฟขึ้นใช้ได้ปกติ ตอนแรกที่มาเลยนะครับการ dip สวิตช์เนี่ยเขาจะ dip หนึ่ง สองขึ้นสามลงสี่ขึ้น ก็ ต้องบอกเลยว่าเป็นจากการที่สอบถาม เจ้าของตู้นะครับที่อยู่นครสวรรค์ก็คือ เป็นตู้น้ำมันของ มินิปั๊มนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลือง สีเหลือง น้ำเงิน ก็เป็นตู้สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าทนมากเลยนะครับเนี่ยที่ใช้มาได้สิบกว่าปีแล้วไม่พัง ส่วนใหญ่ที่ชลบุรีระยองเนี่ย ตู้มินิปั๊มเนี่ยก็คือพังหมดแล้วนะครับเจ้าของถอดปงถอดปั๊มออกหมดแล้ว ก็แต่นี้ยังใช้ได้ก็ถือว่าทน ตอนนี้สถานะไฟขึ้นปกตินะครับพร้อมรับแบงค์เดี๋ยวจะไปหาแบงค์มาลองนะครับ ก็จะลองได้เฉพาะแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบรุ่นเก่านะครับ แบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบรุ่นเก่าเพราะว่ายังไม่ได้ลงโปรแกรมนะครับยังไม่ได้อัพ แต่ข้อเสีย ลุงน้ำตาลไม่มั่นใจนะครับว่าอัพแล้วเครื่องจะน็อกหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวให้มาดู ตัวเนี้ย ก็เป็นตัวที่ ใหม่กว่าด้วยซ้ำแต่พอ อัปเกรดไปปุ๊บเครื่องน็อกเลย ตัวเนี้ย เป็นตัว ตัวเนี้ยใหม่กว่า โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะ ได้หรือเปล่า หลังจากที่ไปหาแลก แบงค์มานะครับ ก็ได้มาละแบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าสิบ เดี๋ยวมาเทสกัน ว่าจะกินหรือเปล่า ทำไมน้ำมันมีสองร้อยยี่สิบแปด เดี๋ยวมาตั้งค่าน้ำมันก่อนตั้งปริมาณน้ำมันก่อน ตอนนี้ก็ใส่ปุ่มกดเข้าไปละเดี๋ยวจะมาตั้งปริมาณน้ำมัน ตั้งเป็น สองร้อยลิตร <coughs> มา เดี๋ยวจะลองหยอด ดูสิกินไหมแบงค์รุ่นเก่า อ่ะกินนะครับ
กรุณาบีบเข็มกลัดมาแล้วกด
แบงค์ห้าสิบ อ่ะกินนะครับ มาเดี๋ยวต้องโทรไปถาม ความสมัครใจของเจ้าของเครื่องนะครับว่าจะให้ลงโปรแกรมไหม หลังจาก <coughs> ลองตัวรับแบงค์นะครับยังไม่ได้อัพนะครับแต่กินแบงค์ รุ่นเก่าได้ เดี๋ยวจะมาลองตัวหยอดเหรียญนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ดีดทำงานเดี๋ยวมาลองหยอดกันนะครับ ถ่ายมือหยอดมือ ไม่กินนะครับ ไม่กิน เหรียญ เหรียญเหรียญเหรียญ เหรียญบาทก็ไม่กินเหรียญสิบก็ไม่กิน ก็ตัวยอดเหรียญเสียนะครับ ไม่กินนะครับโอเค เดี๋ยวรอเจ้าของตัดสินใจนะครับว่าจะให้อัปเกรดไหม มาเมื่อกี้ก็โทรคุยเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะ มาอัปเกรดนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสียบสายก่อน ตอนนี้ก็เสียบสายเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
เสียงสายพาน แข็งมาก มาเดี๋ยวจะอัปเกรด เดี๋ยว นี่นะครับเจ้า G-Box นะครับเจ้ากล่องตัวอัปเกรดแล้วก็ ไวการ์ดสำหรับ calibrate มาเดี๋ยวขออนุญาตเสียบกล่องอัพก่อน เสียบเจ้าตัว G-Box ก่อน นี่นะครับช่องเสียบก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบสายก่อน ตอนนี้เสียบสายเข้าไปแล้ว อ้าวเงียบเลย ไฟไม่ติด เดี๋ยวขั้วไม่แน่น เนี่ยมันหาสัญญาณไม่เจอนะครับ กำลังอัปโหลดโปรแกรมใหม่ หวังว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้ามันอัปเกรดเสร็จปุ๊บมันจะสายพานมันจะรันหนึ่งรอบ อันนี้กำลังลงโปรแกรมอยู่ ลงโปรแกรมเสร็จนะครับไฟเขียวด้านบนจะขึ้น ค่อนข้างนานนะครับไม่แน่ใจละ จะสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่า ปกติอ่ะ มันจะไม่นานขนาดนี้ นี่นะครับ ถ้าอัปเกรดเสร็จนะครับไฟเขียวนี่จะขึ้นด้านบนสุด แล้วก็สายพานจะแล่น ต้องบอกเลยว่านานผิดปกตินะครับ เพราะโดยปกติ อัพมาหลายๆตัวจะไม่นานขนาดนี้นะครับแต่นี้มันนานผิดปกติ นานมากนานมากผิดปกตินะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เก่ามากนะครับเดี๋ยวมาดูกันได้หรือไม่ได้ จะได้หรือจะน็อก เมื่อกี้ลองปิดและเปิดอัปเกรดใหม่นะครับเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
ทีเนี้ยก็จะ calibrate ด้วย white card นะครับ นี่จะตัว white card ค่อนข้างเก่าแล้วตัวนี้ นี่นะครับการ calibrate ด้วย white card นะแล้วก็จะ DIP switch ใหม่ แล้วก็จะลองแบงค์ยี่สิบรุ่นใหม่นะครับ หลังจากอัปเกรด calibrate เสร็จนะครับเดี๋ยวจะเอาแบงค์พลาสติกรุ่นใหม่ลองใส่ดู
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบ
ก็ใช้ได้นะครับเรียบร้อย
จาน
ลองอีก หลายๆแบงค์นะครับ ค่อนค่อนข้างจะยับนะครับแบงค์ ไม่รู้จะกินหรือเปล่า นี่นะครับค่อนข้างจะยับมาก เดี๋ยวลองแบงค์นี้กัน ถ้าแบงค์ค่อนข้างยับนี่ก็กินยากนะครับ แบงค์เนี้ยยับยับมากนะครับ ดูสิจะกินหรือเปล่า ไม่กินนะครับยับเกินไป อ้าวกิน โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวแบงค์ห้าสิบครับ กินทุกแบงค์แล้วนะครับ ติดแบงค์ไปติดอยู่ด้านหลังนะครับ <coughs> ก็กินทุกแบงค์นะครับสำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลนี่มาอัปเกรดตัวรับแบงค์ ตัวนี้เป็น ที พี เจ็ดสิบเจ็ด สติ๊กเกอร์ขาวนะครับหรือสติ๊กเกอร์เงิน เสร็จเรียบร้อยนะครับก็กินทุกแบงค์แบงค์รุ่นใหม่รุ่นเก่า ก็ อี พี นี้ลุงน้ำตาลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ